เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันเนาะนะครับก็มีในส่วนของแจกอะไรมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวมีการอัปเดตแผนนะครับอ่ะแผนแรกกลับมาแล้วหนึ่งแผนนะครับผมเป็นแผนที่น่าจะมีใครหลายคนรอคอยนะครับในส่วนของแผนนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเป็นแผนอะไรนะทุกคนโอเคอันดับแรกไปที่ base team เลยนะครับผมมาที่ตรงนี้จากนั้นเราเลือกไปที่ไทยลีกนะทุกคนเอเชียเนียนะครับแล้วก็ไทยลีกนะครับแล้วก็เลือกไปที่ราชบุรีนะครับผมราชบุรี ทีมสีส้มนะนะครับนี่ครับ ราชบุรีมิตรผลใช่ไหมจากนั้นก็กดตรงนี้เลยนะครับแผนที่ได้จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน สี่ สอง สอง สองอ่าแผนนี้กลับมาแล้วครับทุกคนอ่าเป็นแผนที่ น่าใช้มากๆนะครับผมสำหรับสายที่ชอบมีปีกแต่ว่าไม่มีกองหน้านะแผนนี้ก็จะแปลกไปอีกแบบนะผมถือว่าแผนแรในรอบอาทิตย์นี้กลับมาแล้วนั่นเองนะครับนี่ ก็จะเป็นการยืนตำแหน่งลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ตัวนักเตะก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของราชบุรีมิตรผลนั่นเองนะครับอ่ะ ตอนนี้ตัวเกมอาจจะยังไม่เสถียรนะครับผมหมุนติ้ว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 อย่างเดียวเลยนะครับก็อาจจะช้าสักนิดนึงนะครับผมในส่วนของการเข้าออกเกมนะนะครับก็พยายามอย่าออกเกมแล้วกันนะครับถ้าเข้าได้แล้วนะ โอเคนี่เป็นแผนแรกนะครับไปต่อที่ทีมต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับ อูดิเอนเซ่นะครับทีมต่อไปอ่าแผนนี้เนี่ยผมอ่าแผนเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเหมาะกับเอาไวนะนะครับแล้วก็ อ่าต่อบอลนะครับผมสวนกลับเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับไม่มีหน้าเป้านะครับอ่าไปต่อที่ ลีกอิตาลีนะทุกคนทีมต่อไปนะครับผมอิตาลีนะครับปึ๊บแบบนี้แล้วก็เลือกไปที่อูดิเอนเซ่ทีมแรกเลยนะครับปึ๊บอ่ามาดูว่าแผนนี้จะได้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับปึ๊บ โอเคอันนี้จะเป็นสาม สาม สาม หนึ่งนะครับผมอ่าก็จะเป็นในส่วนของ กองหน้าหนึ่งตัวนั่นเองนะครับสำหรับแผนนี้นะนี่ครับ ก็จะได้การวางการยืนตำแหน่งประมาณนี้นะครับผม อ่านักเตะเราก็จัดไปประมาณนี้นะครับผมมันก็จะได้การยืนตำแหน่งลักษณะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับนี่ เท่ไหม อ่าพี่แนวก็มองว่ามันมันก็โอเคนะนะครับผม สำหรับแผนนี้นะ นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับในส่วนของแผนนะ นี่ครับ โอเคสวยไหมแผนนี้ก็เหมาะกับเกมรุกนะครับผมอ่าเป็นสวนกลับก็ได้นะครับผมอ่าแล้วก็เป็นเอาไวก็ได้นะครับผมอ่าโอเค ไปต่อกันที่ทีมต่อไปนะครับสำหรับ เรอัลมาดริดนะครับเรอัลมาดริดอันนี้ก็อยู่ที่ ลีกสเปนนะครับผมอ่าไปที่ยุโรปเลยแล้วก็ไปสเปนนะครับ โอเคจากนั้นเราก็เลือกไปที่ มาดริดนะครับผมโอเค เรอัลมาดริดนะครับผม โอเคปึ๊บอ่าอันนี้จะเป็นแผน สี่ สอง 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 นะครับผมอ่าคล้ายๆกันเลยแต่ว่าอันนี้จะมีหน้าเป้านะไม่มีปีกนะอันนี้นะครับ อ่าการยืนตำแหน่งก็จะเป็น ลักษณะการยืนแบบนี้นะครับผมอ่า ก็จะเป็นลักษณะที่ มีหน้าเป้าสองตัวนะครับผมอ่ากลางรับก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะเป็น ในส่วนของการยืนลักษณะแบบนี้นะครับนี่ สวยๆแจ่มๆเหมือนกันครับสำหรับแผนนี้เป็น เอ เอ็ม เอฟ สองตัวนะ โอเคไปต่อที่ทีมต่อไปครับสำหรับในส่วนของทีม แอตเลติโกมาดริดนะครับผมอ่าทีมต่อไปก็จะอยู่ที่ ลีกลีกสเปนเหมือนเดิมนะครับผมเป็นแอตเลติโกมาดริดเนาะอันนี้เป็นทีมตาหมีนะครับ อ่าขออภัยครับกดผิด โอเคมาตรงนี้นะทุกคนปึ๊บ แล้วก็เลือกไปที่ยุโรปนะครับผม สเปนนะครับแล้วก็แอตมาดริดต่อกันเลยนะครับ โอเคจากนั้นเราก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ default ไปแบบนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของ สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับสำหรับแผนนี้ก็จะเป็นสายที่แบบ เติมเกมรุกนะครับอ่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเอาไวแหละนะครับในส่วนของแผนนี้ก็จะไปในลักษณะเอาไวซะมากกว่านะครับผมอ่าการยืนตำแหน่งก็จะเป็น ลักษณะประมาณนั้นเลยนะครับผมอ่า นักเตะของเราก็จัดตามให้มันตรงตามตำแหน่งนะทุกคนอ่า นักเตะมันก็จะได้ออกมาแบบสวยๆนะครับผมในส่วนของ การจัดทีมนะครับอ่าเอาไวสวนกลับได้หมดเลยนะครับผมสำหรับแผนนี้นะก็จะได้การยืนตำแหน่งประมาณนี้นะครับ โอเคไปต่อที่ทีมต่อไปครับสำหรับทีมเอมโปลีนะครับผมเอมโปลี อ่าอันนี้อยู่ที่ ลีกอิตาลีนะครับอ่าเอมโปลี ไปกันเลือกกันที่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ยุโรปเหมือนเดิมอิตาลีนะครับไม่ใช่อะไรนะตอนนี้กลัวเกมหลุดมากนะครับผม อ่าเอมโปลีนะครับผมเอมโปลี โอเคอันนี้นะครับปึ๊บ อ่าแผนที่ได้ครับจะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลางเรียงตรงนะทุกคนหน้าเป้าสองตัวเหมาะกับสวนกลับนะครับผม quick counter เหมาะมากๆนะครับในส่วนของสายนี้นะนะครับอันนี้ที่เราขอไม่จัดในส่วนของตัวนักเตะแล้วกันนะครับอันนี้เพื่อนๆก็จัดเอาตามตำแหน่งที่มันตรงแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปแบบเร็วๆแล้วกันนะครับแผนนี้ก็เน้นสวนกลับนะผมแทงทะลุช่องกันเนาะนะครับผมโอเค ไปต่อที่ทีมต่อไปนะครับสำหรับทีมกายารีนะครับผมจากลีกอิตาลีเช่นเคยนะครับอิตาลีอีกครั้งหนึ่ง อ่าเราก็มาเลือกที่ ยุโรปนะครับผมแล้วก็อิตาลีนะครับ อิตาลีแล้วก็ไปกันที่กายารีนะครับผมล่างสุดเลยนะครับ โอเคแบบนี้ปึ๊บ แผนที่ได้จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแผนนี้ก็ วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในส่วนของการยืนตำแหน่งลักษณะแบบนี้นะครับผมแผนนี้ก็เน้นรับนะผมสวนกลับเร็วนะครับผมแต่ว่าอาจจะ มีกองหน้าน้อยหน่อยนะครับผมในส่วนของแผนนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ถ้าใครแบบชอบกองหน้าเยอะๆนะ นะครับผมสำหรับแผนของกายารีนะครับผมโอเค ไปต่อที่ทีมต่อไปนะครับสำหรับทีม คิมมานอสอ่าแนวคิมมานอสอันนี้อยู่ที่สกอตชิพพรีเมียร์ชิพนะครับผมอ่าอยู่ยุโรปนะนะครับทีมต่อไป โอเคไปที่ตรงนี้เลย แล้วเราก็เลือกไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็ลีกแรกเลยครับทุกคน แล้วก็เลือกไปที่ทีมที่มีมือชี้ขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้นะทุกคนโอเค ปึ๊บ โอเคแผนที่ได้จะเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับผมแผนนี้ก็จะเน้นแบบ รับแน่นๆนะครับผมตรงกลางเนี่ยมีกลางห้าตัวก็ว่าได้นะสำหรับแผนนี้ อ่าแต่ว่าไม่สามารถปรับ เอ็ม เอฟ ได้นะก็ ข้อเสียก็อาจจะมีแตกต่างกันออกไปนะครับ อ่าก็จะเป็นการยืนตำแหน่งลักษณะที่ ได้ตัวนักเตะประมาณนี้นะครับนี่ แผนนี้ก็เหมาะกับสวนกลับนะครับผมอ่าเอาไวก็ได้นะผมเพราะว่ามันจะออกปีกแบบนี้นะครับผมสำหรับแผนนี้อ่าออกวิงแบ็กนั่นแหละนะครับแล้วก็จ่ายให้กองหน้าตัวนี้เป็นตัวพักบอลก็ได้นะแล้วก็ค่อยจ่ายให้กับปีกสองข้างได้ตัดเข้ามายิงนะครับผมโอเค อ่าไปต่อที่ทีมต่อไปนะครับสำหรับโรตติงแฮมนะครับโรตติงแฮม ยูไนเต็ดอยู่ที่ อังกฤษลีกสองนะครับผมในส่วนของทีมต่อไปนะครับผมโอเคปึ๊บ แล้วก็มากันที่ อังกฤษเลยนะครับผมแล้วก็ดิวิชั่นสองนะนะครับแล้วก็เลือกไปที่โรตติงแฮมอันนี้นะครับผมอ่า โรตติงแฮมนะครับผมไม่ใช่แบบโรตติงแฮมเนาะ รอบเนาะประมาณนั้นนะครับผมโอเคถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยละกันนะครับผมในส่วนของชื่อทีม โอเคแผนนี้จะได้ในส่วนของห้า สาม สองนะนะครับแผนนี้ก็เป็นหลังห้านะนะครับใครชอบหลังห้าก็จัดหลังห้าได้นะนะครับผม การยืนตำแหน่งของหลังห้าก็จะได้ลักษณะการยืนประมาณนี้นะครับ โอเคไปต่อที่อีกสองทีมสุดท้ายนะวันนี้ไปกันที่แผนทีมชาติบ้างนะครับผมมีแผนทีมชาติอัปเดตบ้างสองแผนนะครับผมที่แบบเปลี่ยนแปลงนะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับไปที่เบสทีมจากนั้นเราก็ไปที่ ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่เอเชียเชียครับมาที่ National Team แล้วก็เลือกไปที่กาตาร์นะนะครับนี่ โอเค ปึ๊บ แผนที่ได้จากกาตาร์จะเป็น สี่ สาม สาม นะครับผมการยืนตำแหน่งจะยืนแบบนี้นะ ตรงนี้ไม่สามารถปรับ เอ็ม เอฟ ได้นะครับผมแต่ว่า ก็ยืนได้ตำแหน่งที่ดีอยู่นะครับผมในส่วนของการยืนนะ อ่าก็จะเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมโอเค จะเป็นในลักษณะที่เป็นกลางสามตัวนะครับแต่ว่าไม่ได้ยืนเรียงกันนะ นะครับไม่ได้ยืนเรียงตรงนะครับผมสำหรับแผนนี้อ่าก็จะเป็นการยืนประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหมก็จะได้นักเตะ เทพๆแบบนี้ <laughs> หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมขึ้นอยู่กับ ไอ ดี เนาะนะครับนักเตะเทพไม่เทพอยู่ที่เติมเปิดนะครับผม โอเคอันนี้เป็นทีมของ กาตาร์นะครับผมแผนนี้ก็จะเหมาะกับต่อบอลนะครับผมอ่าลักษณะการยืนตำแหน่งก็จะเป็นยืนชิดๆกันนะครับผมคอยป้อนบอลให้กันนะผมรอรับส่งบอลกันนั่นเองนะครับโอเคไปจบกันที่ทีมสุดท้ายครับสำหรับทีมซาอุดิอาระเบียนะครับ โอเคทีมสุดท้ายก็อยู่ที่ เอเชียชิเนียนะครับผมโอเคก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับผม national team แล้วก็ต่อจากกาตาร์เลยครับทุกคนปึ๊บ ผู้จัดการทีม change formation default เหมือนเดิม แผนที่ได้จะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับอันนี้จะเน้นกลางรับลงมาติดกับกองหลังเลยนะนะครับ การยืนตำแหน่งก็จะได้ลายนักเตะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแผนนี้ นี่ ก็จะเป็น ไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ สามารถเล่นกลาง ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับผมแล้วก็กลาง เอ เอ็ม เอฟ ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพี่นาจะปรับให้ดูนะครับอันนี้ ปึ๊บจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะได้ลักษณะการยืนแบบนี้แผนนี้ก็เหมาะกับสวนกลับต่อบอลก็ได้นะนะครับผมเอาไวก็ออกได้นะครับผมมันจะเป็นแบบลักษณะออกบอลแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ทำชิ่งกันตรงกลางนะครับผมอ่าทำชิ่งกันตรงกลางแล้วก็ขึ้นไปให้กองหน้านะครับปีกซ้ายปีกขวาได้หมดเลย นะครับการยืนตำแหน่งก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับทีมของซาอุดิอาระเบียนั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็เป็นสิบแผนในผมที่มีการอัปเดตเนาะนะครับก็อย่าลืมเซฟแผนแรกแล้วกันนะครับในส่วนของแผนราชบุรีมิตรผลนะครับผมอ่าอันนั้นเป็นแผนที่มาใหม่เลยนะนะครับเป็นอีกหนึ่งแผนที่ต้องเซฟนะของใครเป็นสายสะสมแผน rare เนี่ยคือต้องเซฟนะครับอ่าอาทิตย์หน้าอัปเดตอาจจะไม่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับผมอ่าเพราะว่าเพิ่งวนกลับมานะครับอ่ายังไงเราก็ต้องรอคอยในส่วนของ สี่สองสี่ ต่อไปนะครับผมอ่า แม้กระทั่ง สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ก็ยังไม่เคยมาเลยสักครั้งนะครับผมอ่าก็ต้องรอกันต่อไปนะครับเผื่อเขาจะมานะครับคุณมิเริ่มปล่อยของแล้วตอนนี้นะครับผมแจกยับยับเลยอ่าเดี๋ยวขอแนะนำอันนึงนะครับผมในส่วนของอ่ารางวัลตรงนี้นะครับผมอ่าเจ็ดร้อยล้านดาวน์โหลดใช่ไหมนะครับตรงนี้ อ่า ใครอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าอ่าเก็บทองยังไงนะครับผมอ่ามันจะมีให้นะผมในส่วนของตรงนี้อ่าปึ๊บ เก็บทองยังไงใช่ไหม อ่าดูนะครับผมว่าเราต้องทำภารกิจอะไรบ้างให้มันสำเร็จนะครับผม ถ้าเราอยากได้ทองอะนะ นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของอันนี้มันจะไปเล่นในส่วนของอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์แมตช์นะอันนี้ก็ อ่าสกอร์นะครับผม score goal ก็คือยิงประตูให้ได้ครบ อันนี้สิบแปดลูกนะครับผมอ่าถ้าไม่รู้ว่ามันอีเวนต์ไหนให้เรากด change ตรงนี้มันจะพาไปเราเล่น มันจะพาเราไปเล่นอีเวนต์นั้นนะครับผมอ่าโอเค อ่าสิบแปดลูกนะนะครับอันแรกอันนี้ล่ะอันนี้ก็ score goal ก็ยิงเข้าเหมือนกันนะครับผมอันนี้หกลูกนะครับอ่าก็กดตรงนี้ถ้าอยากเข้าไปเล่นนะครับผมอ่าภารกิจสำเร็จนะครับผมอ่าถ้าภารกิจตัวนี้สำเร็จตัวนี้สำเร็จ และตัวนี้สำเร็จคุณจะได้รับทองอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือสองร้อย สิบทองนะครับผมอ่า โอเค ตรงนี้ก็เป็น e-league นะครับผมอ่า eFootball League อันนี้ก็ไปยิงให้ครบ หก ประตูนะครับผมอ่า โอเค นี่ก็จะได้ทองมาแบบนี้นะครับคือทองพวกนี้เนี่ยถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเนี่ยมันก็จะให้อัตโนมัติเลยนะครับผมเราก็มารับทองตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค รวมกันก็เป็น สองร้อยสิบ ทองนะครับผมเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เนาะนะครับผมอ่า โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็อ่าน่าจะเป็น complete นะครับผมอ่าก็ทำภารกิจสำเร็จนั่นแหละนะผมก็มารับได้เลยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับโอเค ก็แจ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของอีเวนต์ใหม่ที่ทุกคนควรที่จะเข้าไปเก็บเอาทองนะครับ ก็แจกเยอะอยู่นะนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนในส่วนของการรีวิวแผนในรอบนี้รอบอาทิตย์นี้นะทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ดาวเช่นเคยด้วยแล้วกันนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเจอในส่วนของการรีวิวแผนแรนะครับผมสำหรับราชบุรีต้องเล่นอะไรยังไงเนาะนะครับในส่วนของปีกซ้ายปีกขวานะครับผมแล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ สองตัวนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลา เอฟ ซี ทุกคนในเพียงนั้นแล้วกันนะครับยังไงก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลา เอฟ ซี ทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม